พี่โดมได้เวลาประชุมแล้ว
อ๋อครับผม
หาคนบันทึกประชุมให้พี่ด้วย
นี่ตัวช่วย PlaudNote เขาไม่ต้องใช้คนกันแล้วพี่
มันคืออะไรพี่โดมอันเนี้ย
เครื่องบันทึกเสียงอัจฉริยะ เดี๋ยวผมพาไปดูกันเขาใช้งานยังไง คือเจ้า PlaudNote ตัวเนี้ยพี่มันได้รับรางวัลดีไซน์มาเนี่ยหนึ่ง สอง สามโอ้โห ชนะรางวัลดีไซน์สุดๆพี่ บางครับ บางแบบใส่แบบในกระเป๋าก็ได้ฮะ
แล้วมันใช้ไงครับพี่โดม
อ๋อ เราติดตั้งกับแอปตัวเนี้ยทั้ง iOS และ Android ใช้ได้ทั้งคู่เลยฮะ ถ้าเกิดว่าเป็นธุรกิจเนี้ยผมว่ายังไงก็ต้องโดนนะ ไม่เชื่อเดี๋ยวลองดูได้เลย แผนเนี้ยดีที่สุดละ เราสามารถถอดบทความนะครับ เป็นในส่วนของข้อความแบบสรุปมาได้นะครับ โดยใช้ เอ ไอ Generate นะครับ และนี่นะครับก็คือในส่วนของโน้ตต่างๆ สรุปมาให้เป็นแบบเป๊ะ เป๊ะ เป๊ะ แบ่งแยกหัวข้อที่เจรจานะครับ แถมยังมีในส่วนของ Mind Mapping มาให้เราอีกด้วย โอ้โห ดูดิ คือตัวช่วยชั้นดีในการบันทึกการสนทนาการประชุมนะครับ หรือใครจะเอาไว้ใช้งานในการคุยธุรกิจต่างๆ ก็ได้นะฮะ
มีผู้ช่วยส่วนตัวเลยครับพี่โดมอย่างนี้
สบายเลยพี่ ง่ายๆนะครับ นี่เขามีซองมาให้ด้วยพี่
โหยมันเท่มากเลยอะ
ครับ ใส่ไปปุ๊บแบบนี้นะครับ และเราสามารถที่จะแปะกับโทรศัพท์มือถือของเราอีก
อืม
นี่
โอ้ยพกพาง่ายด้วย
พกพาง่ายใช้งานได้สะดวกสบายนะครับนะ บันทึกการสนทนาได้ทุกรูปแบบเลยพี่
โอ้ยอย่างนี้เหมาะใครมั่งเนี่ยพี่โดม
เหมาะกับคนที่เป็นนักธุรกิจ คนที่เป็นนักเรียนนักศึกษานะครับ เหมาะกับคนที่ทำงานนะครับ ใช้บันทึกในการประชุมได้หมดเลยฮะ
โอ้ยวัยเรียนวัยทำงานใช้ได้หมด
ใช้ได้หมดครับ นี่ PlaudNote กดได้เลย